คนไข้อยากรู้ คุณหมออยากตอบ คุณหมอคะโรคกระเพาะคืออะไร มีอาการแบบไหนควรมาพบแพทย์คะ
สวัสดีค่ะหมอวรวรรณนะคะ วันนี้เราก็จะมาคุยกันในเรื่องของโรคกระเพาะนะคะ โรคกระเพาะเมื่อไหร่เราถึงจะต้องมาพบแพทย์เพื่อปรึกษาในเรื่องของการตรวจหาสาเหตุเพิ่มเติมนะคะ โรคกระเพาะก็คือโรคที่มีปัญหาที่เกี่ยวข้องกับกระเพาะนั่นเอง โดยที่จะมีอาการตั้งแต่จุกเสียดบีบแสบเกร็งนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นกลุ่มอาการแบบแน่นท้องอืดท้อง รู้สึกเหมือนอาหารไม่ย่อย โดยอาการนี้ก็มักจะสัมพันธ์กับอาหารนะคะ ไม่ว่าจะเป็นก่อนอาหารหรือว่าหลังอาหารก็ได้นะคะ ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้ว 80% เมื่อมาตรวจหาสาเหตุเนี่ยก็มักจะเป็น โรคกระเพาะชนิดที่ไม่มีแผลในกระเพาะนะคะ อีก 20% ที่เหลือเนี่ยก็อาจจะพบเจอว่ามีแผลหรือว่ามีโรคเนื้องอกบางชนิดที่อยู่ในกระเพาะนะคะ โดยสาเหตุเนี่ยก็อาจจะมีตัวกระตุ้นบางอย่างนะคะ การรับประทานอาหารไม่ตรงเวลา ภาวะเครียด การติดเชื้อแบคทีเรีย ยาบางชนิดที่อาจจะมีผลที่ทำให้เกิดโรคกระเพาะหรือเกิดแผลในกระเพาะได้ อย่างเช่นยาแก้อักเสบกลุ่ม NSAID นะคะ โดยเมื่อไหร่ที่เรามีอาการแบบโรคกระเพาะเหล่านี้แล้วเราจำเป็นที่จะต้องมาตรวจหาสาเหตุนะคะ หนึ่งก็คือเรารับประทานยาหรือว่ารักษาในเบื้องต้น รวมทั้งปรับเปลี่ยนพฤติกรรมที่จะเป็นสิ่งกระตุ้นแล้วเนี่ยแล้วยังไม่หายยังมีอาการอยู่ต่อเนื่องนะคะ อันที่2ก็คือ มีสัญญาณเตือนบางอย่างนะคะ กลุ่มสัญญาณเตือนที่ควรจะได้รับการตรวจหาสาเหตุ เช่น อาเจียนเป็นเลือด อาเจียนเป็นสีดำๆเหมือนสีกาแฟ อาการถ่ายอุจจาระออกมาเป็นสีดำ ถ่ายออกมาเป็นสีดำแดงนะคะ มีอาเจียนต่อเนื่องนะคะ หรือว่ามีปัญหาเรื่องการกลืน กลืนแล้วไม่ลงติดขัดกลืนลำบากนะคะ มีภาวะน้ำหนักลดโดยไม่ทราบสาเหตุนะคะ ตรวจพบว่าเจอโรคซีดนะคะ หรือว่าคลำตัวเองรู้สึกว่ามีก้อน อันนี้ต้องรีบมาตรวจหาสาเหตุ จะมีอีกกลุ่มนึงก็คือไม่ต้องรอให้มีอาการสัญญาณเตือนอะไร แต่เริ่มมีอาการตอนอายุเยอะ อย่างเช่นไม่เคยเป็นหรือว่ามีอาการโรคกระเพาะมาก่อนเลย แต่อายุเกิน 50 ปีแล้วเพิ่งจะมามีอาการ อันนี้ก็ควรจะมาพบแพทย์เพื่อตรวจหาสาเหตุนะคะ
สามารถติดตามสาระดีๆเพิ่มเติมได้ที่ Facebook YouTube Line และ TikTok โรงพยาบาลจุฬารัตน์ 3 อินเตอร์นะคะ